พบเพื่อนวันนี้ขอนำเสนอเครื่องเคียงที่เต็มไปด้วยความเป็นป่านะครับ ก็จะมีชุดป่าแล้วก็กระทะตั้งให้ร้อนใส่พริกสดเข้าไปนะครับ จุดนี้เนี่ยก็ใช้หมูนะครับเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็โยบาซากินะครับ ซึ่งเป็นแป้งเส้นๆนั่นแหละ อย่าไปคิดอะไรมาก ก็ใช้หมูกับพริกนะครับน้ำมันนะครับคละเคล้ากันให้คั่วกันให้คุยกันรู้เรื่องนะครับ ให้รวมมิตรกันให้ได้ อย่าแยกกันอยู่นะครับไม่งั้นแตกวงกระจายแน่ หลังจากนั้นใส่เครื่องป่า แล้วก็ตะกุยตะกายกันให้เกิดความร้อนได้ที่นะครับ ลงน้ำเข้าไปนิดหน่อยจะเป็นน้ำซุสนะครับ แล้วก็คละเคล้าให้เข้ากัน จุดนี้เนี่ยไฟเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใส่ยากิโซบุเข้าไปนะครับ แล้วก็เขย่านะครับ ตรงนี้อย่าเวียนหัวซะก่อนนี่ครับคือเชฟร้านพบเพื่อนนะครับแม่จ้าร้านพบเพื่อน และก็ใส่ซอสนะครับ ผมเดาว่าเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วหลังจากนั้นจะตามด้วยหอยนางรมตัวนี้น้ำตาลแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวที่จะปรุงรสเป็นเมนูหลักนะครับที่เรียกว่าสไตล์ของเชฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะดูมุมกล้องนะครับที่ผ่านกระจก Insert ครับ ไม่นานนักนะครับ ยังมาไม่ถึง ยังไม่มาแม่จ้าบาโพรโอ้โหทำไมนานจัง ตัดนานจัง นี่ดูมุมนะครับ โอ้โหแม่จ้าบาโพรโอ้ยลุ้นเนี่ยครับแป๊บเดียวเองก็ได้แล้วนะครับ ง่วนเข้าที่แล้วก็กลมกล่อมคลุกคลิกนะครับ อย่ามากไปน้อยไป เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟในจานร้อนๆนี่นี่คือหน้าต่างครัวนะครับ ก็ฉุนทีเดียวเลยผมยืนถ่ายอยู่นี่ผมก็ฮัชชิวนี่ จานร้อนแบบนี้ได้มาแล้วนะครับสนนราคาเท่าไหร่ครับเชฟห้าสิบห้าบาทครับผมเจอกันที่พบเพื่อนนะครับห้าสิบถึงห้าสิบห้าบาทแล้วแต่นะครับ ความพอใจถ้าจะมีทิปก็ห้าบาทครับ พบกันที่ร้านพบเพื่อนกับเชฟกระทะเหล็กพบเพื่อนสแกงามสามสิบห้าทับสอง